พิธีเสื่มสลงระนึกมูนเสือการกำเนิดและการเติบใหญ่ขยายตัวขององค์การจัดตั้งกรรมบาดลาวครบหอพปีคือวันที่หนึ่งคุมภาปีพันธ์ปี1956หาวันที่หนึ่งคุมภาปีสธงปี2ปสา1ได้จัดขึ้นในวันที่เ7มังก 2, รสองปัสวีตนี้ที่สโมสรของแป่งขมวนด้วยการเป็นเกียรติข้า่วมของทานวันไซพงสวรรค์เจ้าแป่งขมวนมีบรรดาทานในคณะการน้ำของแป่งบรรดาพนักงาน ปฏิวัติอาวุโสบำนาญสมาชิกสภาแห่หงศาสตร์ประจำเขตเลือกตังสมาชิกสภาประชาชนเป่งคณะบริหารงานสภากรรมบานเป่งคณะผรเกการพรมโดยสมาชิกกรรมบานอมข,ขางเป่งข่วมเป็นเกียรติขึ้นป่าใสมูลเสือการกำเนิดและเติบใหญ่ขยายตัวขององค์การจัดตั้งกรรมบานลาวต่อพิธีดังกล่าวโดวยท่านโตเซินอุทัสีประธานสภากรรมบานเป่งขมวนซึ่งได้ยกให้เห็นสภาพเวดลม้ม พาให้กำเนิดมีองค์การกรรมบาลลาวและการเติบใหญ่ขย้ยหตัวในแต่ละระย,ยะเป็นต้นแมนระย,ยะปี1 9 5 6หาปี1 9 6 5ภายหลังสร้างตังผักประสานลาวเกือบหนึ่งปีมาถึงวันที่หนึ่งกุมภาปี1 9 5 6ศพนย์สกลางผักได้มีมาตีตกลงสั่งตังหองการกรรมบาลลาวขึ้นยังเป็นทางการอยู่เขตที่มันเป่งหัวพันระยะเต่ปี1 9 6 6 ปี1 9 7 8งพนย์กลางพรรคได้ตุกลงป,ปับปรุงการจัดตั้งกรรมบาลล่าตื่มอีกหน้าที่ต้นต่อของกรรมบาลถือเอาเวียกงานโฆษณาการปฏิบัติแนวทางนโยบายของพรรคแต่ละระย,ยะเป็นเนื้อในใจกลางของการเคลื่อนไหวสร้างขบวนการต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหับสซแนวนาตีเอาสนะศัตรูและปุกปักหักษาเขียดปดปอยให้เข็มแขงศึกสาวอุม,มหาสน เหตุโลนาทีวิศาสะโพลุงขุนควายก่อสร้างฮักทานเข่าห่วมการก่อสร้างกำลังในกลุ่มกองทงทินต่างๆปุกระดมสุกหนูขบวนการต่อสู้ของมหาสุนให้ฟุดฟื้นอย่างโตเนืองโดยยึดมั่นแนวทางนโยบายของพรรคระยะแต่ปี1,075หาปี1,078ภยหลังสั่งตั้งระบบใหม่กลุ่มการเมืองศูนย์กลางพรรคได้สืบโตสีนำนำพา การเคลื่อนไหวขององค์การจัดตั้งกรรมบาลลาวให้มีความนักแนนและตืบใหญ่ขยายตัวอย่างโตเนืองพร้อมกันนั้นก่อได้ปุกระดุมและจัดตั้งขบวนการแข่งขันสังคมนิยมอย่างพุดฟืน้นภายใต้คำควันทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปุกปักหักษาประศาสตาร์และก่อสร้างสังคมนิยมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสมบูรณ์พูนสุขของประชาชุนเผ่าต่างๆโดยเในใสัยสามจุดหมาย คือยกสูงผลิตภาพของงานยกสูงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ประสิทธิผลของเวียกงานและประหยัดและเสริมขยายหัวคิดประดิษฐ์สงปัจจุบันสาพันกรรมบาลลาวมี39สาพันกรรมบาลกระทรวงและองค์การมี1 8สถาพันกรรมบาลแวงและนครหลวงเวียงจันทร์มีสสาพันกรรมบาลนาครมี145 าพันกรรมบาลเมืองและมีกรรมบาลฮักทาน5,259ฮักทานเทียบใส่ปี2015เพิ่มขึ้น1,462ฮักทานเท่ากับ38.5ส่วนหอยในนี้ขายายการจัดตั้งกรรมบาลฮักทานอยู่หวในเฮงงานจำนวน491ฮักทานทั่วประเทศมีสมาชิกกรรมบาลทั้งหมด2,7718สหาย ยิงหนึ่งเซนสามพันหกหอยเก้าสิบหกสหายเทียบใส่ปีสองพันสิบห้าเพิ่มขึ้นสี่สิบสามพันสี่หอยสี่สหายเท่ากับเท้าสามจุดห้าส่วนหอยและมีพนักงานกรรมบาลอาซีบหนึ่งพันห้าหอยสามสิบหกสหายยิงหกหอยเจ็ดสิบสี่ 6, 74, สหายแผนการเคลื่อนไหวการพัฒนาเวกงานกรรมบาลได้ขยายตัวอย่างโตเนืองทางด้านปริมาณและคุณภาพสามารถยั่งยืนได้ว่า สหพันธ์ 5, กรรมบาลลาวเปลี่นการจัดตั้งมหาสุนที่นักแนนสื่อสัต์จุงหักพักตรีต่พตอพรรคต่อระบบใหม่ของพวกเฮา65ปีผ่านมาการเคลื่อนไหวเวียกงานตั้งประเทศตามแนวทางนโยบายของพรรคางอกองค์การจัดตั้งกรรมบาลลาวได้เข้าเป็่นสมาชิกข,ขององค์การจัดตั้งสากลคือวันที่13ตุลาปี9 7 7อ,องค์การกรรมบาลลาวได้เข้าเป็นสมสขขออาชิากกรรมบาลโลก วันที่13กรลกุฎปี2000ัองค์การกรรมบาลลาวได้เข้าเป็นสมาชิกกรรมบาลอาเซียนพร้อมเดียวกันนั้นยังได้ยกให้เห็นการเตืบใหญ่ขย้ยห่ตัวผลงานเหละการเคลื่อนไหวของสาพันธ์กรรมบาลเป็นขอมวลตืมอีกนักข่าววิทยุก็จ่ายเสียงแป่งขอมวลรายงาน